เราจะมาดูนะครับในช่องของเรานะครับว่าเราเลี้ยงปลาช่อนแบบธรรมชาติแบบไหนนะครับเพื่อนๆครับ ดูสังเกตนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปซื้อมาแล้วก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็ใช้เบ็ดนี่ครับเห็นไหมครับเบ็ดพัน ลำไม้ไผ่เนี่ย ผมก็จะวางเบ็ดของผมที่ใช้ก็จะเป็นพวกปลาหมอนะครับเป็นเหยื่อ ส่วนปลาช่อนเนี่ยมันชอบกินอยู่แล้วครับเพื่อนๆครับ สังเกตเห็นไหมครับปลานี้น่าจะอายุประมาณสัก2 ปีนะครับ แต่ลักษณะของมันนี่อ้วนมากนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ ลักษณะการขุดบ่อพวกนี้เนี่ยผมก็จะขุดให้ลึกๆนะครับ พวกเนี้ยปลาพวกนี้มันจะไม่หนีนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ โอ้หนักมากเลยครับเนี่ยจับไปจับมานี่ปวดแขนเลยครับเพื่อนๆครับเปรียบเทียบดูตัวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวคนกับปลา โอเคครับ ผมขอวางก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เพราะมันหนักมาก โอเค โอ้ย เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มาก โอเคครับผม เดี๋ยวจะเอาขึ้นเก็บไปก่อน